วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการตั้งค่าครอบภาพอัตโนมัตินะครับ การตั้งค่าครอบภาพอัตโนมัติก็คือว่า โดยปกติแล้วถ้าเราไม่ตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าเราไม่ตั้งค่าไว้เราเปิดภาพอะไรมาสักอย่าง สมมุติว่าเป็นภาพนิ่งเนาะ เปิดภาพนิ่งขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้จะเหลือขอบดำๆอย่างนี้ มันจะไม่ เต็มหน้าจอ wide screen ที่เราตั้งเอาไว้ เพราะว่าภาพที่เราถ่ายด้วยกล้องมาเนี่ย มันจะเป็นขนาด 4:3 อันนี้เป็น 16:9 ใช่ครับ อันนี้มันก็เลย มีขอบดำๆติดมาอย่างนี้ เราก็ต้องไปตั้งค่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไป ใส่ค่าอย่างนี้ 16:9 wide screen แบบนี้ แล้วมันถึงจะเต็มจออย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งก็บางทีก็ไปคลิกที่บริเวณนี้มันก็ เกิดการ เปลี่ยนแปลงที่ลักษณะเป็น คล้ายๆ เปลี่ยนตาม ไทม์ไลน์ ที่ตั้งเอาไว้นะครับ เนี่ยฮะเราก็ต้องไปตั้งค่า ตรงนี้ เลื่อนตัวนี้มาให้สุด อย่างนี้ แล้วเราก็ นะครับ ตั้งค่า ให้มันเต็มจออีกใช่ไหม ทั้งหัวท้ายใช่ไหม เลื่อนอันนี้มา ก็ต้องมาตั้งค่าตรงนี้อีก อาจจะเสียเวลาในการตั้งอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ต้องตั้งตรงนี้อีก 6:9อีก เพื่อจะให้มันเต็มจอเหมือนเดิม พอนี่ก็เป็นเต็มจอ อ้าวไม่เป็นเต็มจออีกนะ แสดงว่ามันก็ สร้างความวุ่นวายน่าดูเหมือนกันนะครับสำหรับที่ เรา จะทำให้มันเต็มจอนะครับ อาจจะต้อง เปิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ตั้งให้มันเต็มจอแต่ เริ่มต้นนะครับ อย่างนี้ มันก็จะเป็นเต็มจอไปตลอดอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ ได้ทำยังไงนะให้มันดีกว่านี้ให้มันรวดเร็วกว่านี้นะครับ ก็ วิธีที่แนะนำวันนี้ก็คือตั้งค่าที่ Project ตั้งค่าที่ Preferences ตั้งค่าเอาไว้เลยนะครับ ก็คือว่าตั้งค่าที่ Preferences ไปเลย แล้วก็ตั้งที่ ตัว Display เฮ้ยไม่ใช่นะ Edit นะ ตัว Edit ขออภัย ตัว Edit เนี่ย เราก็ติ๊กตรงที่ Automatic Crop Still Image Add to Timeline อย่างนี้นะ แล้วก็ Apply แล้วก็โอเค ที่เราเปิดมามันจะ ไม่ต้องทำอะไรมาก มันก็จะเต็ม wide screen ได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมว่าถ้าเราต้องการเลื่อน ผมว่าเนี่ยนะครับ เปิดมามันก็ปุ๊บ มันก็เต็มจออย่างนี้ ไม่ว่าจะ วาง เมาส์ไว้ตรงไหน ตำแหน่งไทม์ไลน์ไหน มันก็จะเต็มอย่างนี้ตลอด อันนี้คือ การตั้งค่า Automatic Crop นะครับ เข้าไปที่ไหนก็คือ Preferences ตรงนี้ แล้วก็ Edit หมวดที่หมวด Edit นะ นี่นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้มันติ๊กอยู่แล้วนะ Automatically crop still image add to timeline นะครับ ทีนี้ถ้าเราเห็นว่าอย่างนี้มันลงมาแล้ว เราอาจจะ ไม่ค่อย พอใจเท่าไหร่ อยากจะเลื่อนลงมาอีกก็ค่อยมาปรับ แมนนวลทีหลัง นะครับ ก็สามารถปรับได้ อย่าลืมว่าการปรับควรจะเอา ตัวเมาส์นี้ไปไว้ที่จุดเริ่มต้นของภาพนั้นๆ ถึงจะมีผลดี ถ้าอย่างนั้นมันจะเลื่อนไปครับ นี่ก็ เราอาจจะเลื่อนขึ้นไป อย่างนี้ เลื่อนแบบนี้ไม่ดีใช่ไหม มัน มีการขยับนะครับ แบบนี้เราก็ตั้งตัวนี้ให้เลื่อนเฉพาะ Y only นะครับ ก็ขยับไปได้ อยากให้เห็น ด้านบน เต็มที่นี่นะครับ อันนี้ก็ เป็นการตั้งค่า ครอบภาพอัตโนมัติครับนำมาฝากกันวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ